สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวพรมทุยไม่ใช่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า PlayStation 2 กันนะครับPlayStation 2 ดูตรงไหน มันจะมีเขียน ตรงนี้ใช่ปะวะเอ๊ะไม่ นะมันจะเขียนว่า PS2 นะฮะ หรือว่า PlayStation 2 นั่นเองของ Sony นะ ข้างหลังในการท้องอย่าไปแกะมันเล่นนะฮะแถวๆตรงนี้สีรูตรงนี้นะฮะอย่าไปแกะมันเล่น นะด้านหลัง มาเราจะมาคุยถึงเรื่องการเสียบ นะว่ามันให้สายอะไรมาบ้าง สายก็จะ ให้ สาย นี้นะฮะถ้าเป็นของแท้ ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดตอนนี้นะฮะ อันนี้ นึงนะฮะ มันเนี่ยนะครับมันก็จะให้ตัวนี้มานะครับเป็นสาย พ่วง ต่อกันนะฮะ นี่นะครับสาย นะครับ ก็จะเป็นสายนี้ไปเสียบกับ ไฟบ้านนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เสียบตรงข้างหลังของ PS3 นี่ครับรูตรงนี้ใช่ไหม ตอนยาก ให้เราเสียบเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมพักก่อน ให้มันเสียบแล้วเข้าล็อกอย่างนี้นะครับมันจะได้ยันเสียงกรึกเข้ามานะ สายนี้ นะครับตัวนี้เราก็จะไปเสียบกับปลั๊กบ้าน หรือว่าปลั๊กสามตานั่นเอง นี่ครับ โอ้ย นะครับเสียบ ไปเลย นะครับ เสร็จแล้วหรือว่าเราจะหา ผ้าอะไรมาก็ได้ครับผมจะใช้ผ้านี้แล้วกันในการเอามา ไอ้นี่ครับปูไว้ ติ้ง นี่ครับนี่ครับ คือ การปู เพื่อให้ตัวเครื่องไม่ร้อนนะครับแล้วเราก็ เอาผ้าที่มัน มีความชุ่มชื้นมากนะฮะอย่างผ้าผมก็มีความชุ่มชื้น ต่อมาตัวที่สองสายจุ๊บ ตัวนี้ มันคือจอยอย่าเพิ่งออกตัวนะครับ นี่ก็จะเป็น สายแบบนี้นะ ถูข้างหลังก็จะเป็นมันก็จะเป็นแบบ ไอ้นี่นะเป็นพลาสติก สายแบบนี้นะรูก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเขียนว่า Play to Station 2นะเห็นไหมโอ้โหปิดจอ ปิดเรารูเสียบอยู่ตรงไหนรูเสียบเราอยู่ตรงนี้นะฮะ ถึงแล้วนะ นี่ครับรูเสียบ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ดันง่ายหน่อย มันจะถัดจากตรงนี้มาแค่หนึ่งอันนะครับมาตรงนี้นะครับแล้วก็มันก็จะมีรูอีก แล้วก็มารูตรงนี้รูอะไรไม่รู้ไม่เคยนะครับไม่เคยทำแล้ว ตรงนี้ นะครับ ผมขอเรียกว่าปลั๊กสามสีแล้วกัน เหลืองขาวแดงนะครับ มันเหลืองแดงขาวปรับมัน เหลืองขาวแดงนะครับ ไป install ตรงทีวีกันเลย นะครับUVC เราจำมานะ นี่นะครับ มันจะมีเหลือง อันนี้เหี้ยดำ นะก็จะเป็นปลั๊กแต่ละปลั๊กของมัน ก็จะมีรูบอกนะฮะ หรือว่าบางรุ่นไม่มี เราก็จำอันเก่าเอาไว้โอ้ย นี่ครับพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราถัดมาดูที่เจ้าตัวนี้ก็ต่อเลย นั่งเล่นเกมสปายนะนอนเล่นเลยนะครับ มาตัวที่2ให้ตัวที่4นะครับ อุปกรณ์ที่มันให้มา ตรงข้างหน้านะครับก็จะมี ตัวใส่ Memory หรือ Save นะครับ Save ตรงนี้ก็จะเป็นใส่เสียบนี่ USB เปิดฐานนะครับนี่จะเป็นตัวเปิดฐาน กดได้แล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่งกด นะครับ USB เราก็ เสียบ อันนี้เข้าไปนะ เสียบให้มันแน่นๆนะครับ นี่นะครับก็แน่นแล้ว เรามาดูถึงตัวจอยกัน นี่นะครับเป็นตัวจอย จอยก็จะมี ตรงนี้ก็ L ให้ R W R ตรงนี้ จะมี2ปุ่มมันจะมีเลข1กับเลข2อันนี้ก็ถ้าเรียกสั้นๆว่า R1 R2 นะครับยังไงมันก็ต้องเรียก R1 R2 วิธีการจับนะครับแป๊บนึง วางไหนดี วางกับพื้นแล้วกัน มันก็ไม่เห็น วางไว้ตรงทางขาแล้วกัน นะครับ วิธีการจับก็จะจับอย่างนี้นะฮะ ครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start Select แล้วก็ปุ่ม มันบังคับยาก Analog นะของ Sony L1 R2 นะครับ นี่ก็ Analog นะครับสำหรับใครที่เล่นเกมพวก แนว ฟุตบอลจะมีคนหลายถนัด แบบนี้ก็ถนัดอย่างนี้ก็ถนัดแต่ผมถนัดอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ถนัดแบบ อย่างนี้นะครับก็ปิดตรงนี้ เพราะเกมบอลจะมีสองแบบก็คือเดินตรงนี้กับเดินตรงนี้นะครับ เรามาดูตัวสกรีนกัน สกรีนก็สกรีนเลเซอร์นะ X O สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะครับ เจ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว จะสังเกตว่าผมนอนเล่นสบายเปิดแอร์เย็นฉ่ำ ประหยัดไหมไอ้สัตว์ สาม มา เย็นไข่สั่นเลยสัตว์ล้อเล่นเนี่ยโอ้พูดคำหยาบเลยตบปาก แล้วก็มาเปิดทีวีกัน เปิดปุ๊บ เราไปหารีโมทมาเลยครับ ดู นี่นะครับ โอ้ เดินบนที่นอน นี่ได้รีโมท เราหรี่เสียงอย่างแรกก่อนแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะ ในตัวนี้มัน 55 อยู่ใช่ไหมครับ ลดเอาให้เหลือ 20 ประมาณนี้นะ เพราะเสียงแม่งดังมาก พอเราได้แล้วประมาณนี้ เราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง